เดี๋ยววันนี้มากับคอนเทนต์เบาสมองกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่มีการออกอัปเดตล่าสุดไปแล้วเนี่ยในกลุ่มของต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีแบบเรื่องราวอะไรขำๆให้เราดูกันบ้างนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs G Generation Eternal นะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามากับคอนเทนต์เบาสมองกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาส่องดูกันกับอ่า community ต่างประเทศเดี๋ยวผมจะแปลให้ว่าแบบว่าเฮ้ยแต่ละอันเขา ทำอะไรกันบ้างนะอ่าก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอฝากกับ Elastic Shop กันด้วยนะครับ Elastic Shop ก็เป็นร้านที่รับเติมเกมนะครับ Gundam G Generation ของเรานะครับ ด้วยราคาที่ถูกกว่าด้วยนะฮะก็อ่าอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจของอ่าทางร้าน Elastic Shop ด้วยนะครับ ที่แบบว่าเติมได้ถูกกว่าด้วยนะครับ ก็ฝากกันไปด้วยกับร้านของ Elastic Shop ผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เกี่ยวกับอ่าวิธีการ link ID แล้วก็ประสบการณ์การเติมกับร้าน Elastic Shop ด้วยก็เชิญเพื่อนๆอ่าเข้าไปรับชมกันได้นะครับเอาล่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาของช่องเรานะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์แล้วก็และกดติดตามได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าส่ง Super Chat มาหรือสมัครสมาชิกก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยกับการทัวร์คอมมูต่างประเทศกันในวันนี้นะครับอ่าก็นี่นะครับผมสำหรับในคอมมูต่างประเทศก็เริ่มมีการเตรียมตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่คุณพี่จะเอาฮาไปไหนครับเนี่ยอ่าอันนี้ก็คือว่าอ่าโพสต์แรกเขาเขาบอกว่าเนี่ยทีมป้องกัน พี วี พี ของฉันพร้อมแล้วนะ ลองดูเจ้าตัวที่เป็นผู้นำกลุ่มนี่สินี่มันแพทริกโคโรซาวะที่ได้เป็นชื่อว่าชายอมตะนะ แถมกลุ่มของเขายังมียานของกัปตันที่เป็น <laughs> คล้ายๆกับว่าราชินีอ่าที่ทำให้เขาเป็นอมตะมากขึ้น สอง เท่านะฮะ <laughs> นั่นก็คือกัปตันมานาคินนั่นเองนะฮะ ก็โอ้โหนี่นะฮะ <laughs> ทีมทีมป้องกันอมตะใครจะไปสู้กับพี่เขาเนี่ย <laughs> อ่ะมาอ่านคอมเมนต์นิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับอันนี้นะอ่าก็แบบเอ้ยแบบก็จะเริ่มมีแบบทีมตั้งรับฮาๆอยู่หลายๆแบบใช่ไหมอ่าของคอมมูไทยเราก็จะมีแบบว่าเอานิโค <laughs> ทีมตั้งรับแบบตายแน่นอนแบบมีนิโคแล้วก็มีแบบว่าอ่าสามสาวแอสเทรอะไรแบบนี้นะครับอ่าก็สำหรับโหมดของ พี พี ก็จะต้องแบบมีการแบบไอ้ตั้งตัวอ่าตั้งตัวสำหรับการตั้งรับไว้ด้วยนะฮะอ่าก็อ่าทุกคนก็เตรียมตัวกันไว้นะแอบอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะฮะขำๆนะอันนี้นะฮะ <laughs> ก็บอกว่าน่าเสียดายนะที่เอาตัวซ้ำลงไม่ได้ <laughs> จะเอาผมว่าจะเอาโคโรซาวะลงแน่นอนห้าตัว ทีมอมตะอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับอ่าเนี่ยแหละก็เนี่ยฮะก็เป็นเนี่ยโอ้เนี่ยฉันอยากจะทำทีมนี้เหมือนเหมือนกันนะเนี่ยอะไรแบบนี้นะใครที่เสพในเรื่องของกันดั้มก็จะรู้นะครับผมอ่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเตรียมตัวนะทำการเซตอ่าทีมอ่าทีมของสมาพันธ์ชัฟเฟิลห้าตัว <laughs> นะครับอ่านั่นแหละก็เนี่ยเป็นขำๆนะครับตลกดีนะครับเนี่ย <laughs> เนี่ย community ต้องช่วยกันนะอ่าก็เอาแต่เอาบอลมาตั้งรับทุกคน <laughs> ตลกดีนะครับเนี่ยก็จะมีคนบอกว่าเอาทีมของตัวเองมาโชว์นะฮะจะเอาทีมตัวเองมาโชว์นะอันนี้ทีม ทีมอะไรครับเนี่ยทีมลูกกระจอกอ่าทีมที่เป็นแบบทีมอ่าลีโออ่านะครับมีเทรสนะอ่ามีเซชอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ามีเทรสมีเซชอ่าเนี่ยฮะก็เอามาโชว์กันนะครับ ตัวที่อยู่ขวาสุดนี่มันตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ก็ยังเป็นยังเป็นเซชเหมือนเหมือนกันนะฮะ <laughs> ตลกดีนะ อ่าเนี่ย เอ อี ยู Guy ทุกคนก็แบบว่าเนี่ยเริ่มอ่า เริ่มแบบ <laughs> That's it gentleman decision <laughs> นี่การตัดสินอันเด็ดขาดของลูกผู้ชายยังไงล่ะเนี่ยทุกคนก็บอกอ่าเอาบอลไปตั้งกันไหมอ่าเอาชามาตั้งกันไหมอะไรแบบนี้นะฮะก็ตลกดีตลกดีนะครับ อ่าก็อันต่อไปก็อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับถามว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่ามี exchange point สองร้อย เลือกตัวแลกตัวอะไรดีนะครับอ่าก็อันนี้ก็เป็นคำถามของอ่าเป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับอ่าอันนี้ก็อ่าเรื่องของ โกเฟลอามัสึนะครับอ่าก็ยิง map ได้หนเดียว แต่ว่าโดนได้ทุกตัวเห็นไหมฮะทำลายได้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 ทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าที่ใช้ได้หนเดียวนะ เรามีรีวิวของอ่าเจ้าตัวโกเฟลอามัสึด้วยนะครับ เนี่ย ก็ อ่าก็ อันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับโลนะอ่าอันนี้ก็มีการล้อกันนะครับ นี่ความลับของอ่าความลับของ Master League Season ศูนย์นะครับ <laughs> ความลับของ Master League Season ศูนย์ อ่าก็เตรียมตัวให้ดีนะฮะก็สำหรับอ่าเพื่อนๆที่เข้าไปลุยเนี่ยก็จะเจอกับอ่าเหล่า ยู อาร์ ทรงพลังนะครับผมสามดาวนะ <laughs> ห้าตัวฟังคนที่แบบว่ามี เอส เอส อาร์ หนึ่งดาว เอส อาร์ สามดาวอะไรอย่างนี้นะก็ เตรียมตัวหกล้มหกลุกกันได้นะครับ แต่ว่าก็เห็นก็บอกว่าอันนี้ก็ยังไม่มีระบบเรื่อง ranking system นะอ่าแต่ว่าก็คือนั่นแหละก็คือก็ ใครที่มีทีมแข็งแกร่งแข็งแกร่งนะครับ ก็เตรียมตัว ใช้ทีมนี้ต่อสู้ได้เลยนะครับ แต่ก็นี่แหละเราเราก็จะได้ลอง test ได้ได้อะไรนะในใน Master League Season ศูนย์นะครับ ก็มาลุยกันนะครับเอาละอ่านี่ก็มีคนบอกว่าขอบคุณที่ให้ชามานะอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่น่าสนใจใน พี วี พี นะครับ ก็คืออ่าสามารถบล็อกได้ สอง ครั้งนะเพราะว่าการบล็อกได้ สอง ครั้งเนี่ยมี Impact กับอ่ากับการเล่นอ่า Master League พอสมควรทีเดียวนะครับ แต่จริงๆ อันนี้คิดว่าคนที่โพสต์อาจจะไม่ได้โพสต์เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Master League หรอก แต่ว่าอันนี้คือแบบถ้าเอา G Quarks เนี่ยไปใส่กับชาเนี่ยก็กันได้ สอง ทีนะครับก็ถือว่าเด็ดอยู่นะ เพื่อนๆอย่าอย่าลืมนะว่าจริงๆ ไม่ได้มีแค่ตัวนี้นะเลกันดัมก็ใช้ได้นะครับ กับชาอาร์ชนาเบิลตัวใหม่นะครับ อ่าก็ อันนี้ different type of reload <laughs> อันนี้ก็อ่า นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะอ่าที่สำคัญนะเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะกดที่ quest เนี้ยแค่กดที่ quest เนี้ยแล้วกด attempt อะทางขวานะครับ มันก็จะแบบพาเราลิงก์ออกนอกเกมไป อันนี้ก็คือว่าเขาอยากจะให้เราไปกด follower อ่ะกดเป็นกด follow ที่ X account ของตัวอ่า G Generation Eternal อ่า X นะครับ แต่จริงๆคือถ้าเราไม่กดก็ได้อ่าเราเราเราไม่ต้องเชื่อม X เราเราไม่ไม่ไม่ต้องกดก็ได้ แค่ตอนที่กดปุ่ม attempt เข้าไปอ่ะ quest ตัวนี้ก็จะสำเร็จแล้วนะครับ เป็น สามร้อย เพชรฟรีนะครับ สามร้อย เพชรฟรีนะครับ อ่า <laughs> อันนี้ก็ไม่ผ่าน Secret Mission นะครับ เอ้ยทำยังไงนะ อะไรแบบแบบแบบนี้นะ ก็จะมีเงื่อนไขบอกอยู่นะครับ อ่า อันนี้ก็ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูคอมเมนต์ทางบ้านเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับเจ้าตัว Event Fiercely Assault ใหม่กันบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่เราสรุปไปเมื่อวานนะ เพื่อนไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ มีเรียนมีใครที่ยังไม่มี Red Gundam มากลับมาเก็บจากอีเวนต์นี้ได้นะครับ นี่นะครับก็ อ่า ชึบ อ่า เริ่มมาก็สรุปให้ Fiercely Assault นะครับผม อ่า มี อ่า มีไซโคโลนะ อ่า วันที่ สิบสาม วันที่ สิบสาม นี้เจอกันนะครับ อืม ไม่ สิบสาม อาร์ ดี ใช่ไหม แล้วก็มี Over On ด้วยนะครับ อ่า เป็น Armor Boost นะ เนี่ยครับ แล้วก็มี Master League Season ศูนย์นะ เรารู้อยู่แล้วนะครับ Eternal Road อ่า เป็นช่วงแบบ Late May นะครับ Eternal Road ใหม่เนาะ อ่า แล้วก็มีความสามารถในการ Bulk Development เฮ้ย เขาบอกว่า for ball server ด้วยอ่ะ อ่า ก็น่าจะแปลว่าเราใช้ อ่า bulk development อันนี้สำหรับการสร้างหลาย ๆ ตัวได้เนาะ อ่า เจ๋งทีเดียวนะครับ ดูคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์ กล่าวว่า <laughs> เฮ้ย นี่เขาบอกว่านี่ อันนี้เป็นตัวที่อยู่ในเจ้าตัว อ่า Over On นะ เฮ้ย เท่อะ เพิ่งเคยเห็นหน้าตาเต็ม ๆ นะครับ เพื่อนๆก็เล่าให้ผมฟังในแฟนใน อ่า ในคอมเมนต์ อ่า แต่ผมยังไม่เห็นตัวนี้นะ <laughs> เอ๊ะ มันเหมือนนัดนัดมันเหมือนนัดดอลีดเนี่ย <laughs> นัดดอลีดก็เหมือนของการนัดดับเบิลโอ <laughs> เท่เลยนะ เอ้ย ตัวนี้เท่มากนะ ที่อยู่ใน Over On นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้า Over On มันโดนตีแตกแล้วมันจะกลายเป็นตัวนี้ไหม เพราะว่าจริงๆใน G Generation ภาคปกติอะถ้าเกิดว่าตัวที่เป็น Full Armor มันตายไปอะมันระเบิดตุ้มมันก็จะมีตัวข้างในโผล่มา แต่ภาคนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่า เนี่ย อ่า ก็อยู่ใน Over On นะ อ่า ทุกคนก็ชอบนะครับ Bulk Development เนี่ย อันนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันนะครับ Bulk Development เนี่ยอาจจะอาจจะแบบสร้างได้แค่หนึ่ง unit นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สร้างได้หลายตัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจใช่ไหมขนาดผมอ่านมาผมก็ผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าในใน demo เขาอะเขาเขาทำให้ดูแค่ตัวเดียวนะครับ อืม นี่ก็ Over On นี่ก็เท่แล้วทุกคนรอ Over On นะฮะแหมนี่คืออะไรนะ I don't think it would allow อ่า score high เด็ดเด็ดนะอันนี้น่าจะเป็นเรื่อง Master League ใช่ไหมครับ เนี่ยอ่า ก็ Master League มันก็อันนี้เขาก็ถามกันว่าก็เอ่อ losing Master League for those who reward are limited to a team of สิบ ยู อาร์ นะก็เนี่ยแต่ละทีมเนี่ยนะฮะมีสามารถลงได้ห้า unit นะครับอ่าแต่ว่า dupe ไม่ได้อ่าแบบว่าลงลงซ้ำไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็คือเขามีหน้าเกี่ยวกับสกอร์เนี่ยนะครับ defeat bonus cumulative damage bonus turn bonus victory bonus ใช่ไหมอ๋อนี่คือแต้มนะครับอืมแต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าของจริงเป็นยังไง เพราะว่าทุกอย่างมัน subject to change ได้ไหมอ่ามัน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 เปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ก็มีการแบบคุยกันเรื่อง พี วี พี ด้วยอ่า แต่ว่าก็คืออย่าอย่าลืมนะ พอจบ Master League แล้วว่าเพื่อนๆก็จะมี survey ด้วยนะครับ อย่าลืมไปทำ survey กัน แล้วก็มี survey ตอนช่วงอ่าตอนช่วงเดือนเอ่อตอนช่วงเดือนพฤษภาคมกันด้วยนะครับ อืมก็เนี่ยทุกคนก็รอกันอยู่ บางคนก็รอ พี วี พี ใช่ไหมอ่าบางคนก็รอ พี วี พี บางคนก็ตื่นเต้นกับอ่า คิว โอ แอล อ่า Quality of Life Update อ่าบางคนก็ตื่นเต้นกับตัวอีเวนต์นะ ผมว่าตัว ตัว Overall นั่นแหละเป็นอะไรที่แบบน่าลุ้นนะ เพราะว่าจริงๆในอีเวนต์ก็จะมีพวกรางวัลต่างๆมาให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเอ้ยโอเคอยู่นะ เนี่ยก็จะตัว community ต่างประเทศก็ตื่นเต้นไม่อ่าตื่นตื่นเต้นไม่ต่างกันนะครับ ตื่นเต้นไม่ต่างกันนะครับ เนี่ย <laughs> if community want to help each other อ่าก็ถ้าเกิดว่าอยากอยากจะช่วยกันนะในการเล่น Master League อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็บอกได้ defeat bonus cumulative bonus อ่า damage bonus อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราแอบมาดูกันนะครับ account linking อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงนี้ดีกว่าว่าอันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบไอตัว example นะครับในการลง Master League นะครับ เริ่มมีคนเอา league มาคุยกันอ่าถ้าเกิดว่าดูจากวิธีการคำนวณคะแนนแล้วเนี่ยนะครับอ่าที่อันนี้ใน Dev Blog อ่ามีบอกในรอบที่แล้วนะครับอ่าก็ทุกคนก็จะทำทุกคนสามารถตัดสินใจได้ในในสิ่งที่ตัวเองจะทำนะ ว่าจะทำอะไรอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยก็มี defeat bonus cumulative อ่า damage bonus turn bonus แล้วก็ได้คะแนนชนะเลิศด้วยนะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของสกอร์ที่ได้ไปอะไรประมาณนี้นะครับนี่ <laughs> เขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวสิ่งที่เขาจะช่วยกันได้มีอะไรบ้างอ่าก็จะช่วยอาจจะช่วยกันบ้านด้วยการวางวางวางบอลอะไรแบบนี้ให้อ่าไต่ rank กันได้สะดวกสะดวกนะครับอ่าก็ <laughs> with the instant เอช พี loss effect resulting mass suicide <laughs> อันนี้ก็จะเอาหุ่นที่แบบว่าอ่อนแออ่อนแอไปลุยนะครับผมเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยคนนี้บอกว่าอ่ะเดี๋ยวช่วย commu นะอ่ะด้วยการแบบเอาทีมป้องกันบ้านแบบนี้ไปให้ <laughs> อะไรแบบนี้นะครับอ่าก็แบบว่าเอาทีมแบบว่าเป็นทีมที่มีแบบตัวที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งอะไรแบบนี้ไปช่วยกันบ้านให้นะครับอ่า <laughs> เออบอกว่าฉันอยากจะช่วย commu นะแต่ไม่รู้ทำทำทำยังไงนะครับอ่าก็อันนี้ก็บอกว่าเอ้ยถ้าอยากอยากจะช่วยคอมคอม commu นะก็ลองบอกเอ้ยช่วยกันตั้งแบบทีมตั้งทีมทีมกันบ้านง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออก็อันนี้แบบอันอันนี้ก็แบบว่าถ้าอันอันนี้คือแล้วแล้วแต่คนกันละกันนะครับใครที่แบบว่าแบบเอ้ยแบบเอ้ยอยากจะแบ่งแบ่งแบ่งแต้มกันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆจากที่เข้าใจอ่ะคือแบบว่า แต้มกันบ้านมันก็จะมีเพิ่มมีลดจากการป้องกันด้วยอะไรอย่างนี้นะอ่าก็บางคนถ้าเกิดว่าอยากจะลองเล่นตึงๆ อันนี้ก็ไม่ผิดอะไรนะครับหรือว่าอยากจะแบบว่าเอ้ยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนเหมือนกันนะครับ อันนี้แบบว่าเป็นก็เป็นอิสระเลยตามแต่เราอยากจะเล่นนะครับอ่าก็หรือว่าบางคนอยากจะฟาร์มเหรียญอย่างนี้ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็แบบว่าฟาร์มเหรียญมาซื้อของได้นะนะครับ อ่าก็จะมีร้านค้าที่มาซื้ออ่าอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะฮะ <laughs> อันนี้แบบว่าบ้านบอลส์นะครับบ้านบอลส์นะครับเออก็อันนี้พาเพื่อนๆมาทัวร์แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ในช่วงอัปเดตอ่าที่กำลังจะเข้ามาภายในวันวันที่ สิบสามก็แล้วกันนะครับก็เอ้ยก็ได้ความรู้หลายๆอย่างเหมือนกันจากการทัวร์ community ในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับถ้าเกิดสมมติว่าชอบคอมเมนต์แบบนี้นะครับก็สามารถกดไลค์และกด Subscribe ช่อง 2noobs ของเราได้นะครับก็ ถ้า เพื่อนๆชอบมากจริงๆอยากจะสนับสนุนช่อง 2noobs ของเราก็สามารถกดเป็น Super Chat ก็ได้หรือว่าสมัครเป็นสมาชิกก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะได้สติกเกอร์น่ารักๆไปใช้กันด้วยนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน